กล้วยน้ำว้า สุกงอมเป็นเครือเลยนะคะ สุกแบบธรรมชาติ สุกแบบ ไม่ได้บ่มนะคะ ลูกสวยๆงามๆเลยค่ะ รสชาติหวานอร่อยเลยค่ะสำหรับกล้วยที่สุกเองตามธรรมชาติที่มีลักษณะแก่เต็มที่นะคะ ในบ้านสวนโคกหนองนาแหล่งอาหาร มีกินอยู่ตลอด แหล่งอาหารที่จะพาทุกท่านมาชมนี้ ก็เป็นกล้วยที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนโคกหนองนา มีอยู่หลายเครือเลยนะคะ มาดูใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะคะ ที่ปลูกไว้ ชนิดพันธุ์หอมทอง เริ่มแก่แล้วนะคะ ลูกเขาจะมีลักษณะที่ตึง ลักษณะแบบนี้เป็นกล้วยที่แก่แล้ว ตัดแล้วก็ได้เลยนะคะ กล้วยหอมทองนี้เป็นกล้วยชนิดพันธุ์ที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนโคกหนองนาอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ หน่อเขาก็จะแตกกอออกมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีลูกหน่อออกมา ฝั่งนู้นก็มีค่ะ บริเวณฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองที่ปลูกไว้ นี่ก็เครือใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับกล้วยหอมทองเครือนี้ ลูกสวยๆเครือใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเริ่มแก่เหมือนกันนะคะสำหรับหวีนี้ เครือนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็เริ่ม แทงเครือออกมาเริ่มเป็นลูกออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีฝั่งนี้อีกนะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้ ต้นสูงมากเลยนะคะสำหรับกล้วยชนิดพันธุ์นี้น้ำว้า ต้นสมบูรณ์เครือใหญ่ๆ ออกมาลูกสวยๆเลยนะคะ ช่วงฤดูนี้ฝนลมแรงค่ะทำให้กล้วยโค่นล้มหักออกมา แต่ลูกของเขาก็ยังเริ่มโตขึ้นเริ่มแก่อยู่นะคะ ก็จะเอาไว้อย่างนี้ไปก่อน บริเวณโซนฝั่งนี้ก็จะปลูกกล้วย ยาวเรียงเป็นแถวฝั่งนู้นเลยนะคะ ผ้าแยงที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ลานตากข้าวนะคะ ยังไม่ได้เก็บ กล้วยฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเขียว ก็จะเป็นอีกเครือใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางเดิน ต้นนี้ เครือ ใหญ่มากเลยนะคะ ลูกสมบูรณ์ดี อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ สูงๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ต้นนู้นเครือใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็สูง ออกปลีก็มีค่ะ เริ่มแทงเครือออกมา ฝั่งนู้นค่ะ บริเวณล้อมรอบสระปลาวาฬก็จะมีกล้วยปลูกกล้วยล้อมรอบนะคะ จะมีเครือเล็กเครือใหญ่ปะปนกันไป รุ่นนี้เครือออกเครือเยอะมากเลยนะคะ ลูกนี้เครือนี้ จะเริ่มเอ็นเอียงแล้วค่ะ ต้นจะรับน้ำหนักไม่ไหวช่วงฤดูลมด้วยนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยน แล้วก็ฝั่งโน้นก็มีค่ะ หลายเครือเลยค่ะรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูไปชมอีกฝั่งโน้นกันค่ะ ล้อมรอบบริเวณบ้านสวนโคกหนองนา เดินชม แหล่งอาหารกล้วย เป็นแหล่งอาหารที่มีกินตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ มาฝั่งนี้ ก็ปลูกต้นกล้วยค่ะโซนฝั่งนี้ มาดูว่ามีลูกออกเครือกันหรือยัง ฝั่งนี้เครือก็ มีแล้วค่ะ กล้วย นี่เป็นกล้วยน้ำว้า เครือแรกที่ออกนะคะ ที่นำมาปลูกใหม่ ค่ะเดินชมกันค่ะ แดดอ่อนๆในช่วงยามเช้า บริเวณฝั่งนู้นก็ปลูกกล้วยค่ะ กล้วยสุกเป็นเครือเลยนะคะ สุกแล้วก็หวานรสชาติอร่อยเลยค่ะ สีเหลืองลักษณะแบบนี้หวานมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นแหล่งอาหารที่บ้านสวนโคกหนองนาที่มีกินเป็นประจำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่ดีเลยค่ะสำหรับกล้วยเป็นพืชชนิดที่ปลูกง่ายแล้วก็มีการเจริญเติบโตไว การดูแลของการปลูกกล้วยชนิดกล้วยน้ำว้านี้ก็ จะดูแลง่าย รดน้ำใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ปุ๋ยขี้วัว ลูกก็จะ สวยๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ